สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะมาทำปีกไก่เหล้าแดง เครื่องปรุงก็คือนี้นี่คือคือปีกไก่นะคะ ปีกมันทั้งอันเลยทั้ง แล้วมาเชื่อหั่นให้เป็นชิ้นเอ่อเล็กๆปีกหนึ่ง
ปีกกลางน่องเล็ก
น่องเล็ก
ปลายปีกเอาหมดเลยนะ
เอาหมดเลย ปีกหนึ่งนะมันมีสามระดับ ใช่ไหมเนี่ย ใหญ่แล้วก็กลาง ใช่ไหมกลางแล้วก็มาปลายปีกเนี่ย
นี่บางทีไปสั่งที่ร้านนะสั่งปีกไก่ทอดเงี้ยแม่ได้ได้ได้ไอ้น่องอันเล็กๆมาแล้วก็จะมีอีกแม่ปีกมันปีกกลางเนี้ยแยกได้อีกสองอันนะ
สาม อืม
เคยเจอไหมปีกกลางมันแยกครึ่งได้อีกนะ
เคยเจอ อ๋อปีกกลางเขาผ่าเนี้ยเขา
เออผ่าครึ่งลูกเจอแบบผ่าครึ่งด้วยอ่ะ
ปีกกลางนี่เขาเวลาเวลาเขาทอดเขาผ่าอย่างเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยนะ
ใช่เออ ไม่อร่อย
แม่แม่เคยไปกินแล้วก็ผ่าเนี่ยเคยไปกินแต่มันอร่อยนะเวลาทอดมันเข้าเครื่องดีอะลูก
มันเล็กไป มันเล็กไป อ๋อไม่ชอบอ่ะชอบใหญ่ๆ
นะ
อืมอ่ะ
ไป
ส่วนผสม
มา ส่วนผสมก็มีนะคะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงโทษทีครับ
เครื่องปรุงนี้มันมีกระเทียมสับ แล้วก็รากผักชี แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ไอ้รสซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยแล้วมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
แล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำตาลทราย นี่ใบผักชี พอเสร็จแล้วไว้โรยหน้าให้มันหอมๆเนี่ยคะต้องไปที่ครัวร้อนก่อน
เหล้าจีนเดี๋ยวเขาไปหยอดตรงนู้นนะ
เหล้าจีนเดี๋ยวไปใส่ที่ที่นั่นแหละที่เตาตรงนั้นเหล้าจีน
โอเค
นะคะ เนี่ย
ไปชมกัน
อ่าตามมาตามมาดูน้ำมันใส่กระทะก่อนแล้วก็ผัดไก่
เหมือนเดิมนะครับแก๊สร้อนๆจากที่ดอยแก๊สเบอร์ศูนย์เจ็ดหก
หกแปดหนึ่งศูนย์สองศูนย์ที่ดอยแก๊สเขายกแก๊สมาให้ใช้นะคะ
ศูนย์สองศูนย์
วันนี้แก๊สก็มาเร็วถึงทันใจดิลูกหลานเราเองนะคะ
แก๊ส เดลิเวอรี่นะครับ
อ่า
อันนี้ไม่ต้องหมักอะไรก่อนเลยใช่ไหมแม่
ไม่ต้อง
ทอดได้เลยนะ
เอาเลย
ระวังนะมันมาอีกแล้ว
พอดุ้งสะดุ้งน้ำมันนิดๆนะคะให้มันพอสุกนิดๆ ไม่ถึงกับทอดแต่ทอดมันจะแห้งไก่มันจะแห้งไม่อร่อย
อันนี้เอามารวนใช่ไหมเขาเรียก
มันรวนนิดๆรวนน้ำมันให้มันสะดุ้งสักนิดนึง แต่เราอย่าไปทอดนะคะ ทอดไก่มันจะแห้งไปแล้วมันไม่จะมันจะไม่อร่อยนะคะน้ำแดงยังไม่ซึมเข้าไปในในในเนื้อไก่นะคะ เอาพอรวนนิดๆรวนพอสุกนะคะ ไม่ต้องให้มัน สุกทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอรวนน้ำมันให้มัน สะดุ้งนิดๆ บางคนก็ไม่เอาอะนุ่มนะ
อืม ได้ไหมได้แทะได้บีบ
ใส่กระเทียมไปเจียวเลย กระเทียม รากผักชี เดี๋ยวเราผัดอีกทีเนี่ยผัดไก่ ไก่ลงไปผัด ผัดผักชีก่อน
ไก่ผัดกับกระเทียมก่อนนะครับ
อืม ลงไป แล้วก็ น้ำมันหอย เทลงไป
ประมาณช้อนหนึ่งนะ
ประมาณช้อนหนึ่ง ไก่ประมาณเท่าไหร่โลใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็หนุ่มหยิบมามั่ว
แล้วก็ อืมมะเขือเทศ
ผมเทประมาณช้อนหนึ่งนะ
แล้วก็น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ อ่าทีนี้เราผัดเลย
คุณบอกว่ายังไม่ค่อยแดงใส่ใส่แดงแดงอีกได้ไหม
ได้
หรือว่ามันจะแดงอีก
ไม่มันถ้ามันไม่แดงเราเพิ่มได้
เพิ่มแดงอีกนิดนึงนะ
อ่าซอสแดงอ่ะ
เดี๋ยวจะเป็น
ถ้ามันยังไม่แดง
ยังไม่แดง
เราเพิ่มได้นะคะ ใส่สักช้อนก่อน อืมเมื่อกี้ช้อนหนึ่งแล้วนะ เป็นสอง ประมาณสองช้อน เติมน้ำจักหน่อย อืม
ของจี้เพ็กแบบนี้มันเข้าเครื่องนะไอ้นะ
ทำไมแบบนี้มันเข้าเครื่องดีอ่ะ
ไอ้ไอ้น้ำเนื้อมันเข้าไปในเครื่องบางคนเขาจะทำเป็นแบบน้ำแล้วก็ไปเคลือบนะแต่แบบนี้
อ่า ไก่ของเรานะเราลวนแบบว่าไม่ต้องให้สุกมากลวนพอมัน
อืม
มันเข้าน้ำมันนิดๆอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าเครื่อง
แต่อย่าไปทอดนะคะบางคนไปทอดไก่ก่อนมันก็แข็งมันแห้งไปอีกกินไม่อร่อย สู้เรารวนไก่ด้วยน้ำมันนิดๆรวนสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ไม่ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปทอดแต่มาตาบางคนก็ทอดนะคะแต่ไปกินแล้วมันแห้งไป
อืม
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะไอ้แบบนี้มันนี่มันชุ่มนะ
มันไม่ก็เรียกบ้านเราว่า มันไม่เข้าเครื่องเครื่องมันไม่เข้าไก่ไก่ไม่เข้าเครื่องอะไรแบบเนี้ย
อืม ไม่จุยซี่
เออนั่นนะเห็นไหมอย่างเนี้ยเดี๋ยวว่า อืมแต่เดี๋ยวมันพากันเข้าเครื่องดีแบบนี้ รสจัดพอดีด้วย
พอดีเลย เดี๋ยวดูหน้าพอดีเลยดู
เข้มข้นเข้มข้นเลยพอดีพอดี
ดูหน้าพอดีเลย
เข้มข้นดี ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งหวาน อยู่ในนี้หมด สามรสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม
ดูให้ดีนะเป็นน้ำมันงาหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
ดูให้ดี มันจะกลายเป็นซีอิ๊วนะ
ผิวกากวางนะนะ
ดูให้ดีนะขวดมันเหมือนเหมือนกัน
หัวไอ้นี่จะไม่ค่อยสุกทีไก่ เติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ น้ำนี่เราเติมได้นะไม่กะกิน ถ้าไก่มันยังแข็งอยู่ ยังไม่ค่อยสุกก็เติมน้ำไปหน่อยนึง อ่า ต้มไปให้มันเข้าเครื่อง นะแบบของจี้เพ็กทำแบบง่ายๆ แบบลัดลัดขั้นขั้นตอน บางคนก็ไอ้เนี่ยก็ก็ไม่ว่ากันนะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันแต่บางคนก็ทอดไก่ก่อน ตามร้านอาหารบางที่เราบางที่เราไปกินนะเขาทอดไก่จนแห้งไป เคยไปกินอยู่ไก่มันแห้งไปหน่อย อ่ะ ต่อไปนี้เราขั้นตอนนี้เราก็ให้เขากินเหล้าสักหน่อย
ใคร ไม่กินหรืออิสลามก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะใครที่มีเด็กก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าแอลกอฮอล์ก็จะหายหมดนะ เพราะมันโดนความร้อนนะ
แอลกอฮอล์ดีฆ่าเชื้อตอนเนี้ยนะ
อ่า
นะ
เหล้าจีนนะครับสำหรับทำอาหาร
อืม น้ำซอสมันอร่อยจริงๆ ไอ้แห้งเลยหีบไป อืม อืมอย่างนี้แหละมันจะอร่อย เห็นไหม มันจะเข้าไปถึงทั่วในเนื้อไก่หมดถ้าทำสูตรเนี้ย ถ้าทำสูตรที่ว่าทำน้ำเสร็จแล้วเอาไก่ลงไปคลุกนะมันไม่รับประกัน
อย่างเงี้ยเข้าเครื่องนะ
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเครื่อง อย่างนี้แหละน้ำแดงฉุกเฉิกเขาเรียก ใช่ไหม ฉุกขิก
ใช่ โอเซบอ
อืม เยี่ยมกินดี ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่แหละของแท้ กระเทียม รากผักชี มันหอมเหลือเกิน เสียดาย อืม เสร็จแล้วค่ะ น้ำขลุกขลิกไก่เหล้าแดง
มาชิมกัน
อร่อย เสร็จแล้วนะคะ ปีกไก่เหล้าแดง ปีกมันสามตอนเอาหมดเลย ปกติก็ทำแต่ปีกกลาง แต่วันนี้เราซื้อมาแล้วทั้งปีกเรามาตัดตัดตัดได้สามท่อนเราใส่ไปหมดเลย
ปีกกลางน่องเล็กปลายปีกเอาหมด
ปลายปีกสาม สามท่อน หน้าปีกได้สาม สามท่อนเราก็ใส่หมด ต่อไปนี้จะทำการชิมแล้วนะคะ น่ากินมากสูตรนี้เอาแบบของจี้เพ็กเนี่ยนะคะ มันจะ เป็นน้ำฉุกขิกขุกขิก แล้วมันจะทำให้น่ากิน ไก่ก็ไม่แห้งเกินไป ถ้าแบบประเภทที่เราไปทอดไก่เอาไว้นะคะ มันไม่อร่อย มันกระด้างไป ถ้าอย่างนี้อร่อย อืม นุ่มชุ่มปาก อืม น่ารับประทานมาก อืม พอดีเลยเนื้อไก่นุ่ม อืม กำลังดีมาก กำลังกิน นะ มันก็ ไม่เหนียวนะคะ อร่อย สุดยอดเลย ให้ได้สามรสนะคะ เปรี้ยวนำไปก่อนนิดนึง เปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ ให้ได้สามรส ปีกไก่น้ำแดงนี่ต้องให้ได้สามรส ความหอมนี่คือใส่เหล้าไปนิดนึง ถ้าคนไหนที่เขาไม่มีเหล้าจีนก็ไม่ต้องใส่นะคะ
ใส่เหล้าไทยก็ได้นะ
อืม
ใช่ไหม
ไม่ใส่เลยก็ได้ถ้าคนที่ไม่ไม่มีไม่ได้ไปซื้อนะ
ไม่ใส่ก็ได้นะ
สมมุติไป
แล้วมันก็จะไม่เป็นปีกไก่เหล้าแดงไง
อ่า
<laughs> จะเป็นปีกไก่ ซอสแดง
ปีกไก่ซอสแดง ก็ได้ เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยมีน้ำสุกขิกนิดๆอร่อย เห็นไหมได้ได้ราดข้าวนะคะ อย่าให้แห้ง ถ้าเราทำแบบทอดมันจะแห้งไป จะไม่มีน้ำขลุกขลิกอย่างนี้ เด็กๆกินก็ไม่ได้ราดข้าว เนี่ย มันทำให้อร่อย น้ำมันเนี่ยอร่อยมาก นี่เพ็กยังชอบเลยกินน้ำมันมาราดข้าวเนี่ยอร่อย นะชวนกิน อืม กินดีจริงๆเลย สามรส เออ แต่ว่าจริงนะนะ ไม่มี ไม่มีเหล้าก็ ก็ ก็ได้นะ ชื่อว่าปีกไก่เหล้าแดง แต่ว่า เราขาดเหล้าไปหน่อยนึง
แต่มีมันก็หอมมันนะ
มันหอมจริง
ใช่ไหม
ถ้าไม่มีคือว่าเป็นอันไม่ ไม่มีก็ได้ แต่นี่มันเกินหอมไปนิดนึงนะ หอม หอมนิดๆอ่ะ ไม่ถึงกับว่า ใส่แล้วไม่ถึงกับว่าขี้เมาทำให้เมาอะไรแบบนี้ไม่ใช่ ให้เอารสชาติมันให้หอมๆอร่อยกินดี ทำก็ง่ายนะคะเร็วด้วย วิธีทำก็เห็นแล้วนะคะ จี้เพ็กจะเอาไก่ไปกระด้งในน้ำมันหน่อยนึงก่อน ให้ไก่มันเริ่มสุกสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาขึ้นมาแล้วก็เจียวกระเทียมให้มันหอมอีกทีเอาไก่ลงไปผัดกับกระเทียม ถ้าสมมุติว่าเราจะผัดกระเทียมก่อนเอาไก่ใส่ลงไปเดี๋ยวกระเทียมมันก็ มันเกิดไหม้แล้วมันจะไม่อร่อย นะมันจะดำเนี่ยมันจะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเราต้องรวนไก่ไปนิดนึงก่อนเอาไก่ขึ้นแล้วก็รวนกระเทียม แล้วก็เอาไก่ลงไปผัดนี้ปรุงรสชาติตามเราที่ต้องการจะให้แดงซอสแดงมากเท่าไหร่ก็ ใส่ไปได้แต่ว่าให้ใส่พอสมควรนะคะ ไก่นี่ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนิดๆใส่ซอสแดงนะสองช้อนเองสองช้อน เนี่ยสองช้อนโต๊ะอ่ะ กำลังดีเลยสีสันกำลังบันเทิงสีสวยมาก ถ้าใส่มากกว่านี้เดี๋ยวมันก็จะแดงแจ๊ดเกินไปนี่กำลังดีแล้วชวนกินกำลังน่ากิน แล้วก็ปรุงรสชาตินะอย่าให้มันเค็มมากนะคะใส่ซอสนี้ลงไปก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆน้ำตาลทรายไม่ต้องกินชูรสใส่มันออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยแล้วค่ะกินดีกินดีถ้าชอบแล้วอย่าลืมนะคะช่วยกันกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยจี้เพ็กจะหาเมนูอะไรที่แปลกๆมาฝากอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
จี้เพ็กรักทุกคนนะคะ
ย